จริง
ออก
ออกมา
ออก
แล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับจับตาดูร่องน้ำน้ำเงินครับในนามของเจ้าแม่ประดู่ทองเจ้าแม่ประดู่ทองแถมปุรุษทานแถมช่วยพระราชทานมาเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาจากวัดจงลมเปิดไปผายแล้วยอดไปผายแล้วขุนศึกรามัญขุนศึกรามัญของบิ๊กแจ๊ดบิ๊กแจ๊ดบอกว่าบิ๊กแจ๊ดบอกว่าถ้ายังไงมึงพายให้เต็มจะตีเอ้ยตีเอ้ยพายให้เต็มอย่าไปย่นอย่าไปย่นอย่าไปย่ออย่าไปท้อตีว่าไงตีว่าไงเป็นคำตอบสุดท้ายหรือไม่
เป็นคำตอบสุดท้ายหรือไม่ตีชัยเพชรบวกกันครับมาถ่ายไว้นายกบิ๊กแจ๊สครับบิ๊กแจ๊สอยู่ร่องน้ำสีแดงในนามขุนศึกรามัญแต่เจ้าแม่ประดู่ทองแชมป์ด้วยพระราชทานบาทบาทบอกว่าไม่ย่นไม่ย่อไม่ต่อไม่แต่ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนต่างไปว่าแล้วขุนศึกรามัญขุนศึกรามัญจะแซงแล้วเว้ยร่องน้ำสีแดงพายแรงแซงหนีแล้วจ้า
ว่าแล้วสิ่งร้ายจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งชลบุรีจะไล่บทไล่บีไล่ขยี้ขุนศึกรามัญได้ไม่ได้ไหนเมื่อขุนศึกรามัญขุนศึกรามัญล่องน้ำแดงโดยบิ๊กแจ๊สบอกว่าเที่ยวนี้ลุยให้เต็มที่นะวิ
เอาละลุยเต็มที่ขนาดไหนว่ายังไงผู้กองโป้น้องเบียร์ดาเบียร์จ่าเบียร์แล้วตีมาแล้วก็ขุนศึกรามัญของท่านบิ๊กแจ๊สหรือว่าท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างกันหนี
เข้าเส้นชัย
รอผลการตัดสินครับ
The winner is ขุนศึกรามัญ from Red Zone. 这轮的获胜者是ขุนศึกรามัญ
ครับร่องน้ำแดงครับขุนศึกรามัญเป็นเรือชนะขุนศึกรามัญเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับผม
ครับเรือ